แม่ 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 แม่
มีอะไรนาว
นาวมีอะไรจะบอกแม่ นาวเอ็นติดแล้วนะแม่
เก่งมากจ้ะลูก แล้วติดใช่หรือเปล่าลูก
ใช่ดิแม่ ต่อไปนี้นะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนาวแล้ว นาวนะ จะตั้งใจเรียน รีบหางานดีๆทำ เราอะ จะได้ไม่ต้องลำบากแบบนี้อีก นาวนะแม่ จะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆให้แม่อยู่เลย ซื้อรถคันสวยๆให้แม่ด้วยนะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะแม่ นาวอะจะซื้อจักรตัวใหม่ให้แม่ด้วย ดีไหมแม่
ดีจ้ะลูก
งั้นเดี๋ยวนาวทำงานต่อให้แม่นะ
เดี๋ยวแม่ไปทำงานต่อตรงนู้นนะลูกนะ
กับข้าวมาแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ อีนาสวัสดี
เออหวัดดีด้วย
คุณแม่ค่ะนัดจะซื้อกับข้าวมาฝากคุณแม่เต็มเลยค่ะ
ซื้ออะไรมาเยอะแยะลูก แม่เกรงใจ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะคุณแม่ค่ะ10 กว่าถุงเองค่ะไม่เยอะเลยเนี่ยมีแต่ของที่คุณแม่ชอบทั้งนั้นเลยนะคะ คุณแม่ค่ะเดี๋ยวหนูไปคุยกับนาวกันนะคะแม่
จ้ะ
นาวทำอะไรอ่ะ
ซักผ้ามั้ง
อุ้ย ฉันถามดีๆนะเนี่ยแหมขยันเชียวนะ
เออไอ้นัทแกมาก็ดีเลย
ทำไมหรอ
ฉันเอ็นติดแล้วนะเว้ย
จริงเหรอแกติดหรอนาวเฮ้ยฉันดีใจด้วยนะว่าแต่ติดคณะอะไรอ่ะ
เออดิวะ ก็ต้องนิเทศดิวะ
โอ้โห
เออนัดแล้วแกดูของแกยังวะ
ยังไม่ได้ดู ไม่กล้าดูอ่ะกลัวติดบัญชีรับไม่ได้
โหยไอ้นัท ก็พี่นิดดันให้แกเลือกบัญชีตั้ง3 อันดับ ฉันว่านะ แกทำใจเถอะ
แต่ฉันก็เลือกนิเทศไว้อันดับ4เลยนะแก
แต่ฉันว่าไงแกก็ติดบัญชี
อ๋อ ไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วเรื่องเนี้ยคุยทีไรปวดหัวตลอดเลย นี่ฉันซื้อกับข้าวมาฉันว่าเราไปแกะกินกันเถอะนะ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ฉันยังทำงานให้แม่ไม่เสร็จเลยอ่ะ
แล้วเหลืออีกเยอะไหมล่ะ
ก็อีก2-3 ตัวเอง
เอามาเดี๋ยวฉันช่วยจะได้เสร็จไวๆแล้วเราก็ไปกินข้าวกันเนาะ
เออดิ
มามามา
มา
Thank you. อีนาวฉันว่ามันเงียบเงียบวังเวงยังไงก็ไม่รู้อ่ะมาเล่นปากเพลงกันนะ
อีกแล้วเหรอวะ
โอเคโอเคงั้นฉันเริ่มก่อนเลยแล้วกันเนาะ นึกออกแล้ว รักแท้รักที่อะไรตับตั้งใจพุงหรือรักกางเกงที่หนูอ่ะก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลอุ๊บรักยี่ห้อรถยนต์ไอ้ ยอยักษ์
โหยนะแกคิดว่าฉันลองไม่ได้เด้ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี่เราจะเคี่ยวค่ะและทุบหม้อข้าว เฮ้ยขอไข่เว้ย
ขอไข่เหรอขอไข่ขอไข่ อ๋อนึกออกแล้ว ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหาท้าโถมเข้ามาใส่ สอเสือ
ตาฉันแล้วเหรอวะ
เออคิดมาเลยนะ
สอเสือเหรอ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด
แหมคุณแม่ขา นัดก็นึกว่าแม่ผ่องมานั่งเย็บผ้าอะไรอยู่ตรงนี้ซะอีกค่ะ
นัดก็ชมแม่เกินไปลูก
นี่คุณแม่ร้องไม่เพี้ยนเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมอีนาวแม่เกงต่อได้เลยคิดมาเลยนะ
เออได้
ตุ๊ดรับโทรศัพท์ ตุ๊ดรับโทรศัพท์หน่อย ตุ๊ดรับโทรศัพท์เร็วๆรับโทรศัพท์ด้วย
ถุยคุณแม่เกลียดเสียงโทรศัพท์ฉันอีกแล้วอ่ะ รู้แล้ว
นี่ตุ๊ดรับโทรศัพท์หน่อยเว้ย
รู้แล้วเว้ย
ก็รู้แล้วไง เออ ฮัลโหลว่าไงครับพี่นิก ผมอยู่บ้านนาวไงครับ รู้แล้วนะ อะไรนะครับ ผมติดนิเทศเหรอครับ พี่นาวฉันติดนิเทศนะแกฉันติดนิเทศ
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอวะเออดีใจด้วย
ใช่ แม่ขานัดติดนิเทศแล้วค่ะแม่ขา
เบาๆจ้ะลูกโทรศัพท์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ค่ะคุณแม่ ฮัลโหลครับ เสียงอะไรครับ ไม่มี ผมหาสัญญาณเฉยๆบัญชีเหรอ บัญชี เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่บ้านได้ไหมครับ รู้แล้วครับเดี๋ยวรีบกลับแล้วเนี่ยแค่นี้นะครับ นาว
พี่แกโทรมาด่าอีกแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่
โหยนัด อย่างน้อยแกก็ได้เรียนที่คณะที่แกอยากเรียนนะเว้ย ฉันน่ะดีใจด้วย
ขอบใจมากแก แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วอะเดี๋ยวกลับช้าก็โดนพี่นิกว่าอีกอะ เย็นนี้ฉันคงไม่ได้อยู่กินข้าวเย็นกับแกแล้วนะ เดี๋ยวว่าวันอื่นค่อยมากินใหม่ละกันโอเคไหม
เออนะแล้วนี่แกไม่เหนื่อยเหรอวะ
เหนื่อย เหนื่อยอะไรหรอ
ก็ที่ต้องเปลี่ยนชุดแบบนี้ก่อนกลับบ้านทุกวันไง
โอ้ยแกก็รู้ว่าฉันเปลี่ยนมาตั้งแต่สมัยป .6 แล้ว ชินนะคะเพื่อนค่ะเข้าใจใช่ไหมคะว่ามันชินแล้วอะค่ะ กลับแล้วนะคะเข้าใจใช่ปะ แม่ครับเดี๋ยวผมกลับแล้วนะครับแม่แล้วเดี๋ยววันหลังผมเข้ามากินข้าวด้วยใหม่นะครับสวัสดีครับแม่
จ้ะ
เฮ้ยนาวไปก่อนนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปส่งดีกว่า
เร็ว
แม่ เดี๋ยวนาวไปส่งนัดก่อนนะ
ไปก่อนนะครับแม่ นาวเร็วดิ
เออปะ
ฮัลโหล ตอนนี้ฉันยังไม่มีหรอกจ้ะ ให้ฉันไปจ่ายเดือนหน้านะ นะฉันขอร้องแหละนะ ฉันไม่มีจริงๆ อย่านะจ๊ะ เดี๋ยวถ้างั้นฉันจ่ายดอกให้ไปก่อนนะ ฮัลโหล ฮัลโหล